ครูจิ๊บคะช่วยแนะนำหนังสือดีๆหน่อยได้ไหมคะอยากจะอ่านหนังสือดีๆแบบครูจิ๊บอะค่ะแนะนำหน่อยได้ไหมคะได้เลยค่ะยินดีบอกต่อเลยนะคะหนังสือดีๆมาค่ะมารู้จักหนังสือเล่มแรกที่ครูอ่านกันเลยค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ Good Vibe นะคะ Good Life ค่ะนะคะเล่มนี้คือใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขค่ะทุกคนอันนี้เป็นหนังสือขั้นพื้นฐานเป็นหนังสือแบบเบเบเลยนะสำหรับการใช้กฎแรงดูดค่ะใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เรื่องกฎแรงดูดลึกๆอยากจะรู้ขั้นพื้นฐานกฎแรงดูดนะคะแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะยังไม่มีงบประมาณที่จะลงเรียนคอร์สเรียนออนไลน์นะคะแนะนำให้เล่มนี้เลยค่ะราคาหลักร้อยนะคะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็น C1 Book หรือ 9 In นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกนะก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะซึ่งครูปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะได้สะดวกสบายสำหรับคนที่ไม่ต้องเดินทางออกไปร้านหนังสือนะคะสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะนะคะเล่มนี้ค่ะกฎแรงดูดนะคะคุณควรที่จะเรียนรู้ในเล่มนี้ค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนต่อเล่มที่2ค่ะเท่านี้คุณยังค้นพบตัวเองไม่เจอว่าตัวตนที่แท้จริงแล้วคุณเป็นใครเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณน่ะคุณไม่รู้ว่าจริงๆแล้วฉันเป็นใครได้อีกทำอะไรได้บ้างศักยภาพในตัวฉันมันมีอะไรอีกนะคะแนะนำให้อ่านเล่มนี้เลยค่ะนี่เลยค่ะของครูเงาะนะคะค้นพบสิ่งที่มีค่าที่เรียกว่าตัวเองในเล่มนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปให้คุณทำนะคะเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วตัวตนคุณน่ะเป็นยังไงเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณแล้วอ่ะมันเป็นยังไงนะคะมีเวิร์กช็อปให้คุณทำนะคะเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าคุณอ่ะเหมาะกับอาชีพอะไรควรที่จะเป็นแบบไหนดำรงชีวิตแบบไหนควรทำอะไรไม่ทำอะไรนะคะเป็นการเรียนรู้ตัวเราเองค่ะนะคะนะใครอยากเรียนรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นใครยังไงเล่มนี้เลยค่ะตอบโจทย์มากมีเวิร์กช็อปให้ทำในเล่มเลยนะคะเล่มนี้ค่ะราคาไม่แพงค่ะทุกคนหาซื้อได้เลยนะคะมีทั้งหมด18 บทเรียนวิชาทางด้านชีวิตวิทยาเลยนะคะบอกเลยว่าเล่มนี้ตอบโจทย์ทั้งหมดทั้งมวลของชีวิตเลยนะคะถ้าใครยังหาตัวตนไม่เจอว่าตัวตนเราเนี่ยในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะคะแนะนำให้อ่านเล่มนี้ค่ะ เล่มที่3ล่ะครูจิ๊บได้เลยค่ะทุกคนมีต้อง6เล่มนะคะวันนี้ที่จะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเล่มที่3คือเล่มนี้ค่ะ จิตวิทยาแค่ 1% ทำให้คุณเหนือคนค่ะเล่มนี้เราควรที่จะอ่านนะคะอย่างน้อยจะได้มีความรู้พื้นฐานทางด้านจิตวิทยาค่ะจะไม่ต้องถูกหลงกลถูกหลอกได้ง่ายๆด้วยคำสื่อโฆษณาต่างๆนะคะ แค่มีความรู้ด้านจิตวิทยานิดๆหน่อยๆเราก็เหนือกว่าคนอื่นที่เขาไม่รู้แล้วค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่จะต้องอ่านหนังสือคนที่ประสบความสำเร็จเอาง่ายๆคนที่ประสบความสำเร็จอ่านหนังสือเยอะมากๆเลยนะคะแนะนำอีกเล่มหนึ่งค่ะจิตวิทยา 1% นะคะ แนะนำเล่มนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกเดินทางไปซื้อก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครูปักหมุดไว้ให้ทุกๆเล่มเลยนะคะมาต่อมาค่ะเล่มที่3เล่มนี้เลยทุกคน พลังภายในคำพูดค่ะเล่มนี้ทุกคน พลังในคำพูด พลังภายในคำพูดนะสำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราสักแต่ว่าจะพูด คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เขาไม่ใช่พูดเยอะ เขาไม่ได้พูดเยอะ แต่เขารู้จักการใช้ถ้อยคำในการพูด เขารู้จักเลือกใช้ถ้อยคำในการพูดในการสื่อสาร ในการโน้มน้าวจิตใจผู้คนค่ะนะคะจบในเล่มนี้ค่ะ พลังภายในคำพูดนะคะ คุณจะได้รู้ว่าพลังคำพูดมันมีแบบไหนนะคะ ยังไงนะคะ ต้องไปศึกษาไปอ่านเอาในเล่มนี้เลยนะคะ ฝากไว้ค่ะ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้ อยากจะพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณ พัฒนาศักยภาพตัวเอง พัฒนาทางด้านคำพูดทุกอย่างเลยนะคะ เล่มนี้อีกเล่มหนึ่งนะคะ ที่ครูจิ๊บอ่านและมัน work อยากจะให้ทุกคนไปอ่านเล่มนี้กันค่ะ เล่มที่4อ่ะ ไปแล้วเนาะ เล่มที่5ค่ะทุกคนนี่เล่มนี้ค่ะ ทุกคนควรที่จะอ่านเช่นกันค่ะ เงินมาง่ายๆค่ะ แค่ชื่อหนังสือนี้ก็เป็นไงคะ สุดยอดไปแล้วค่ะ แค่ชื่อหนังสือก็สะกดจิตเราแล้วค่ะ ก็ฝังลงจิตใต้สำนึกเราค่ะ ตั้งในพื้นที่ที่มันมองเห็นง่ายๆนะคะ คือคุณดูตัวหนังสือ ตอนนี้มันอาจจะกลับหัวนะ ก็ขออภัยเพราะมันเป็นกล้องหน้านะทุกคน แต่คุณดูตัวหนังสือค่ะ เงินมาง่ายๆ คือตัวหนังสืออ่ะเป็นสีทองแล้วมันดึงดูดแล้วมันฝังลงจิตใต้สำนึกเราแบบสุดๆเลย เงินมาง่ายๆ จะได้ไม่ต่อต้านกับสิ่งที่เราคิดว่าหุยเงินหายาก หายากจังเลยฝ่าจะได้เงินมาแต่ละบาท เล่มนี้ค่ะ เห็นตั้งแต่หน้าปกโปรแกรมจิตใต้สำนึกเราตั้งแต่หน้าปกแล้วค่ะ เป็นการใช้กฎแรงดูดด้วยนะ ตั้งแต่หน้าปกแล้วนะคะ ส่วนเล่มนี้มันคืออะไร เนื้อหาในนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกวิธีการการขายออนไลน์ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าจากจีนหรืออะไรใดๆทั้งหมดนะ วิธีการละเอียดมากๆเลยอยู่ในเล่มนี้ คืออยากจะบอกว่ามันหนามากๆเลยนะคะ ทุกคน มีประมาณ300กว่าหน้าทุกคนหนามากๆ จบที่357 หน้าค่ะทุกคน เล่มนี้มี 357 หน้านะคะ หนามากๆเลยนะคะทุกคน นี่มีกระบวนการขาย เขาเรียกว่ามี mindset ของผู้ประสบความสำเร็จอยู่ในนี้ด้วย คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ขายดี เขาคิดกันยังไงนะ เขาทำกันยังไงนะ เล่มนี้เลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่อยากที่จะขายออนไลน์ อยากจะมาลงสนามการขายออนไลน์ แนะนำให้ไปอ่านเล่มนี้ค่ะ เงินมาง่ายๆนะคะ ต่อมาเล่มสุดท้ายแล้ว ซึ่งเล่มนี้จะมีราคาที่แพงกว่าเล่มอื่นๆเลย เล่มนี้ตก 400 กว่าบาทนะคะทุกคน เล่มนี้ ก็คือคัมภีร์ลับนักขายนอกตำรานะคะ มันเป็นคัมภีร์ลับซึ่งมีทั้งหมด 5 เทคนิคของนักขายด้วยกันนะคะ เขาจะไม่ขายกันตรงๆ เขาจะไม่ขายกันโท่งๆ คุณต้องไปเรียนรู้เทคนิคลับในเล่มนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขายออฟไลน์ หรือการขายออนไลน์ หรือจะเป็นการขายใดๆก็แล้วแต่นักขายทุกคนควรที่จะเรียนรู้เรื่องนี้ ซึ่ง เล่มนี้ครูได้ออกมาแบบว่าสรุปเนื้อหาในเล่มนี้ไว้รายละเอียดมากๆเลย เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ จะเอาคลิปของหนังสือเล่มนี้ เอามาโพสต์ลงอีกรอบหนึ่งนะคะแต่จะบอกว่าเนี่ยเล่มเนี้ยดีมากคุ้มมากๆค่ะถึงจะแพงแต่ว่าคุ้มมากๆที่เราจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วนักขายเขาขายกันยังไงนะ ฝากไว้ค่ะเล่มนี้เลยนะคะคัมภีร์ลับนักขายนอกตำราค่ะฝากไว้ค่ะทุกคนและถ้าใครสนใจนะกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครูปักหมุดไว้แล้วทุกๆเล่มเลยนะคะ นี่เลยไม่ต้องเดินทางไม่ต้องขับรถออกไปนอกบ้านให้เสียเวลากดสั่งซื้อแล้วก็รอรับที่บ้านได้เลยค่ะ ฝากไว้ค่ะนะคะและถ้าใครอยากให้ครูแนะนำเล่มไหนอีกยังไงก็ทัก inbox มาได้เลยค่ะยินดีเพื่อนๆหลายๆคนก็จะได้รู้ด้วยว่าควรที่จะอ่านเล่มนี้เล่มนี้มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคนค่ะ ฝากไว้ค่ะ